สวัสดีค่ะทุกคนคะ ก่อนจะกลับนะคะเดี๋ยวกี้พาทุกคนมาดูบริเวณแถวแถววัดที่อยู่ในเกาะเมืองของเราสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคนในพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะทุกคนมันมีวัดที่เป็นโบราณสถานแล้วก็เป็นวัดใหม่เยอะแยะไปหมดเลย นะคะอย่างที่บอกว่าคือบางทีเนี่ย ถ้าจะให้ทำแบบวัดไหนเฉพาะเจาะจงเนี่ยบางทีกี้ก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน เคยมีคนถามเหมือนกันบอกว่าเอ้ย ทำพวกเนี้ยชอบวัดไหน เอาจริงๆนะมันชอบไม่ได้อะนะคะว่าทุกวัดมันมีความสำคัญหมดเลย นะคะเมื่อกี้นี้ที่เราไปวัดชัยวัฒนารามมาใช่ไหมคะทุกคนก็เก็บบรรยากาศมาได้แหละแต่ว่าอยู่นานไม่ได้นะคะตอนนี้มันจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่ใช่ไหมคะคนก็ยังเข้ามากราบไหว้พระที่ พระนครศรีอยุธยากันอยู่เนืองๆใช้คำว่าเนืองๆนะอาจจะไม่เยอะเหมือนตอนช่วงปีใหม่ที่ที่ผ่านมาเพราะว่าเราเพิ่งจะจัดงานใหญ่กันไปเสร็จสดๆร้อนๆนะคะก็คืองานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกของเรานะคะแล้วก็ต่อไปด้วยงานเขาดาวที่บริเวณวัดพระรามใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยเห็นแวบๆว่ามีการจัดงานปีใหม่ของทางจังหวัด แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ ที่เข้ามาในอยุธยาครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นวันเขาดาวที่วัดพระรามใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ตรวจ เอ ที เค แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในงานของเขานะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็มาทำเรื่องพระเจ้าตากต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะเข้ามาทำธุระส่วนตัวพอดีผ่านวัดชัยวัฒนารามตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะก็เลยมีคนถามมาว่าเอ๊ะเขาบูรณะเสร็จหรือยังนะคะวันนี้ก็เลยแอบย่องเข้าไปดู <laughs> ใช้คำว่าย่องเหมือนคนเป็นโจเหมือนเป็นโจเลยอะทั้งย่องทั้งส่องอะนึกออกไหม <laughs> ก็คือย่องเข้าไปดูนะคะว่าเขาเสร็จหรือยังก็วัดชัยอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าถ่ายมุมกว้างอะถ่ายได้หมดแล้วนะคะถ่ายแบบจากรอบนอกอะก็จะเห็นยอดปางทุกทุกทุกอันเลยแต่ถ้าไปด้านในเนี่ยทิกกี้พาทุกคนเข้าไปดูแล้วใช่ไหมคะในระเบียงคดอะทางด้านทิศตะวันเอ่อทิศตะวันตกอะยังไม่เสร็จเห็นเมื่อกี้เห็นพี่ๆลุงลุงอาอาน้าน้าอะไรต่างๆเขายังนั่งทำอะไรกันอยู่เลยกี้จะถามเขาก็แหมจะไปถามเขาบอกว่าลุงคะเมื่อไหร่จะเสร็จอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไปถามไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่เรานะคะกี้คิดว่าเขาก็คงรีบทำแหละ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายอีกนะคะเพราะว่าตั้งใจจะมาวัดวรเชษฐารามที่อยู่ในเกาะเมือง ก็พระพุทธรูปก็บูรณะอีก แม่ <laughs> ไปที่ไหนบูรณะที่นั่นนะคะแหมช่างถูกช่างถูกกับการบูรณะจริงๆนะคะไม่เป็นไรค่ะทุกคนไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ากี้เคยมาที่นี่แล้วก็เก็บภาพที่นี่ไป หลายครั้งแล้วนะคะ พระพุทธรูปที่วัดวรเชษฐารามค่ะทุกคนจัดว่าเป็นพระพุทธรูปเอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะคะคือท่านั่งเนี่ยเป็นปางมารวิชัย แต่ว่ามีรูปแบบการก่อสร้างเป็นแบบ อารมณ์เหมือนแบบมีความเป็นสุโขทัยอยู่ในนั้นเล็กๆนะคะแต่ประเด็นสำคัญคือ จะหันไปให้ดูก็แหมพระพุทธรูปโดนเสียบอยู่ อ่ะอ่ะให้เห็นแป๊บหนึ่งแล้วกันเนี่ยทุกคนดูดิ เห็นไหม วันนั้นนะกี้ผ่านมาที่นี่ใช่ไหมคะแล้วกี้ก็เอ๊ะเขาทำอะไรพระพุทธรูปเราก็คิดว่าเขาเอาจีวรสีเหลืองมาห่มพอวันนี้เข้ามาถึงเอ้าเขาบูรณะนี่นานะคะทุกคนเนี่ยค่ะคือที่น่าจะมีพระพุทธรูปอยู่สองรูปอ่าอยู่บนวิหารอันหนึ่งแล้วก็บนอุโบสถในอุโบสถอันหนึ่งบูรณะทั้งคู่เลย แม่ เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะว่าทำไม เวลาที่ไปตามวัดในในอยุธยาทำไมกี้ถึงแบบต้องมาบ่อยๆมาซ้ำๆเนี่ยแหละคือเหตุผล บางทีมันทำให้เราได้เห็นความคืบหน้าเห็นความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปของโบราณสถาน ก็ คิดว่าทำบอกมารอบนี้ก็คงเขาเขาก็คงทำให้สวยแหละนะคะตอนนี้กี้ก็ดูภาพเก่าๆที่มีไปก่อนละกันทุกคนคะเจดีย์ที่วัดเอ่อวรเชษฐารามที่กี้กำลังเดินวนอยู่บนฐานพระทักษิณของเขาอยู่เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามาวัดนี้ปกติไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นมาเดินบนนี้หรอกแต่ตอนนี้มันเย็นแล้วไงนะคะเราก็เดินได้นะคะเพราะว่ามีคนอยู่ในวัดน้อยมากตอนนี้นะคะ ก็เพิ่งจะมีงานอะไรกันไปสักอย่างแหละเพราะว่ามีผ้าสีเหลืองๆมาห่มเจดีย์ไว้นะคะ อย่างที่บอกนะคะวรเชษฐารามเนี่ย เป็นวัดที่เขามีการคาดการณ์กันคาดเดาคาดการณ์อะไรต่างๆนานานี่แหละ ในช่วงสมัยช่วงก่อนเนี้ย ว่าน่าจะเป็นที่ถวายเพลิงศพพระนเรศวรเป็นที่บรรจุอัฐิพระนเรศวรอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ว่าในชั้นหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าข้อมูลมันก็มีออกมาเรื่อยๆมากมาย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนหลังเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าน่าจะทำพระเมรุมาตรคือตั้งพระเมรุมาตรที่แถวแถวจักรวรรดิ แถวแถวหน้าวัด เอ่อหลวงพ่อมงคลบพิตรปัจจุบันเนี้ยเมื่อก่อนตอนนั้นมันเป็นที่โล่ง คือระดับพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะทุกคนเวลามีการสิ้นสวรรคตเนี่ยนะคะจะต้องมีการทำพระเมรุมาตรแบบใหญ่ๆอ่ะเสมือนกับว่าคือในสมัยโบราณสมัยอยุธยาแบบสุโขทัยอยุธยาทวารวดีอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขามีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเหมือนสมุติเทพที่เหมือนเป็นพระอินทร์อ่ะที่ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ นี่เป็นความเชื่อในยุคนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านสวรรคตเนี่ยก็ต้องมีการส่งดวงวิญญาณที่พูดง่ายคือตอนมาเนี่ยเป็นเทวดามาเกิดถูกไหมตอนขึ้นไปก็คือเหมือนส่งดวงวิญญาณที่เป็นเทวดาเนี่ยขึ้นไปบนสวรรค์อีกรอบหนึ่ง ทุกคนจะเห็นว่าเวลาทำพระเมรุมาตรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นแบบระดับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์พระมเหสีอะไรต่างๆนานาพวกนี้แต่ว่าเน้นๆจะไปที่พระมหากษัตริย์นะจะมีการทำพระเมรุมาตรแบบอลังการงานสร้างมากอะนะคะกี้น่ะอย่างที่บอกว่าในชีวิตนี้ไม่รู้จะ เข้าใจแล้วก็รู้แล้วก็ศึกษาเรื่องพวกนี้ได้หมดหรือเปล่า จะสังเกตว่ากี้พูดเรื่องนี้หลายรอบนะคะเพราะว่าเอาจริงๆนะมันไม่ได้เรื่องง่ายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความใส่ใจอย่างมากแล้วก็ อะไรที่เป็นข้อมูลเนี่ยคือต้องพยายามเก็บใส่หัวไว้มากเพราะทำเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คืออินพุตมันมากกระแสมันหลากหลายข้อมูลก็เยอะเอกสารชั้นต้นศึกษามาที่เดียวกันแต่ข้อมูลในชั้นหลังเนี่ยมันมีการไปสืบค้นจากที่อื่นมาอีกมากมายก่ายกองไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอินพุตต้องมากมากเลยทีเดียว แล้วเวลาเอาพุตออกไปเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดที่ตัวเองพูดออกไปซะด้วยนะคะเพราะกี้บอกตัวเองนะไม่ได้บอกคนอื่นคือเพราะนั้นเวลาที่แบบมีคนบอกว่าพี่กี้ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ถามหน่อยว่าเวลาที่พูดอะไรออกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมามึงรับผิดชอบชีวิตกูไหมอย่างเงี้ยอันนี้กี้ก็จะชอบพูดกับรุ่นน้องนะบอกว่ามึงให้กูพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้ากูพูดออกไปแล้วมึงรับผิดชอบชีวิตกูไหมเพราะฉะนั้นเราจะพูดเรื่อยเปื่อยไม่ได้นะคะเราพูดในเอกสารที่เรามีข้อมูลที่มันเชื่อถือได้แล้วก็ถ้าข้อมูลอันไหนที่เขาเป็นความเชื่อของบุคคลอื่นก็ต้องพูดให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นความเชื่อของใครของใครอะไรประมาณนี้ทำเรื่อยเปื่อยไม่ได้นะคะทุกคนเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะทำเป็นเล่นไปโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเราให้เขาบูรณะให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาใหม่ดีกว่าเนาะตามสโลแกนอะคือกี้จะไม่เคยถ่ายวัดไหนถ้าไม่สวย คือมันไม่มีเหตุผลอะไรนะคะที่เราจะถ่ายโบราณสถานที่บูรณะออกไปอย่างเงี้ยเพราะว่า คือโบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดอะ ถูกปะ ถ่ายภาพไม่สวยออกไปก็ไม่รู้จะถ่ายไปเพื่ออะไรเหมือนกัน อันนี้เป็นเจดีย์ที่อยู่ที่วัดเอ่อวรเชษฐารามนะคะทุกคนอย่างที่บอกที่กี้ยืนตรงนี้เขาเรียกว่าฐานประทักษิณแต่จะไม่มีระเบียงนะคือจะไม่มีในส่วนของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ บางที่มันจะมีเป็นระเบียง ขึ้นมาใช่ไหมแล้วแล้วก็คือกั้นอะกั้นไอ้ตรงทางที่เป็นริมๆอะนะคะมีทางขึ้นทางด้านทิศเหนือทิศใต้ด้านหลังด้านหลังมีป่ะเดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ที่ว่าไม่มีนะด้านหลังอะ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วนะคะทุกคน อ่ะด้านหลังขึ้นไม่ได้ค่ะทุกคน เจดีย์อันเนี้ยนะคะน่าจะมีการ ไม่คือไม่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 แน่ใจว่าเขาคือบูรณะน่าจะบูรณะแต่ว่าก่อพอกทับหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าฐานข้างบนเนี่ยเป็นอ่ามันเป็นฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะด้านล่างที่เป็นฐานประทักษิณเนี่ยอันฐานกลมขึ้นไปเนี่ยเป็นทรงกลมแล้วก็ทรงกลมขึ้นไปอีกสองชั้นเห็นป่ะอันเนี้ยอันล่างอันนี้อีกหนึ่งอันนี้อีกหนึ่งถูกไหมแล้วก็ไอไอสามอันนั้นบนไอหนึ่งสองสามอันนั้นอะเห็นไหมคะหนึ่งสองสามอันนั้นอะเขาเรียกว่าเถามาลัย ส่วนข้างบนนั้นเป็นองค์ระฆัง แล้วก็สี่เหลี่ยมๆที่เห็นแง่ๆออกมาตรงนั้นนะเขาเรียกว่าฐานบัลลังก์ถูกไหมคะแล้วพอขึ้นปันปลายๆข้างบนที่เป็นป้องๆป้องๆอ่ะเขาเรียกว่า ป้องไฉนอ่า อ่านหนังสือมาประมาณเป็นร้อยรอบพูดเล่นไม่ถึงร้อยรอบหรอกคือต้องอาศัยความจดจำนะคะเพราะนั้นพูดออกไปต้องอย่างที่บอกอ่ะพูดผิดออกไปทุกคนก็จะได้ข้อมูลที่ผิดไป โอเคค่ะทุกคนวรเชษฐารามวันนี้ ก็คงเก็บบรรยากาศรอบนอกโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเขาบูรณะพระไงกี้เลยไม่อยากถ่ายไงมันมันไม่อยากให้เห็นเดี๋ยวลองให้สวยก่อนนะคะไปดูคลิปเก่าก่อนที่กี้พามาก่อนเนาะอ่า ก็ยังไงก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะปีใหม่ยังยังไม่ยังไม่พ้นเทศกาลปีใหม่ นะคะยังขออวยพรปีใหม่กันอยู่เนืองๆนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจ แก้ปัญหาด้วยสติเอ่อมีสติทุกครั้งในการแก้ปัญหานะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้อย่างอย่างดีอะนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะลาไปที่วัดวรเชษฐารามแห่งนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวรอให้เขาบูรณะเสร็จแล้วเดี๋ยวกี้จะพาทุกคนเข้ามาใหม่ วันนี้สวยมากใกล้ๆกันจะมีวัดระฆังหรือว่าวัดวรโพอยู่ทางด้านหน้านะคะขวามือกี้จะเป็นวัดโลกยสุธามีพระนอนยาวสี่สิบสองเมตรเป็นพระนอนที่เก่าแก่ในอยุธยาแล้วก็ เอ่อใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอ่าใช้คำว่าเกาะเมืองนะอ่าอย่าไปบอกว่าใหญ่กว่าที่อื่นที่นั่นที่นี่เดี๋ยวข้อมูลผิดไปจะแย่มากนะคะเพราะว่า ปัจจุบันนี้มีการสร้างพระในวัดต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าวัดใหม่เพราะนั้นข้อมูลเนี่ยเอาเฉพาะในเกาะก่อนถ้ายังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งพูดไปนะคะแต่ในเกาะของเราอะวรเชษฐ์ โลกยสุธาใหญ่จริงๆนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะมีความสุขนะคะทุกคน take care ค่ะสวัสดีค่ะ